หวานและเบาหวาน หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะทราบเลยว่าอาการเตือนที่เป็นสัญญาณที่สำคัญว่าเรากำลังเป็นโรคเบาหวานนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืม เรามาฟังกันเลย โรคเบาหวานเป็นภาวะที่พี่ปลาบอกเลยว่าในกระแสเลือดของเรามีระดับน้ำตาลสูงกว่าปกติ สาเหตุอันเนื่องมาจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน แล้วความสำคัญของอินซูลินต่อร่างกายเราล่ะ บอกเลยว่าโรคเบาหวานกับอินซูลินนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อินซูลิน สร้างและหลั่งออกมาจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อน มีหน้าที่พาน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อเผาผลาญและเป็นพลังงานที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิต เรียกว่าหากร่างกายขาดอินซูลิน หรืออินซูลินนั้นออกฤทธิ์ได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ร่างกายก็จะใช้การไม่ได้ เป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดมีเพิ่มสูงขึ้น จนเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งนอกจากจะมีความผิดปกติในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตแล้ว ก็ยังมีความผิดปกติในด้านอื่นๆด้วย เช่น มีการสลายตัวของสารไขมันและโปรตีนร่วมด้วย คำถามสำคัญที่ถามพี่ปลามาตลอด โรคเบาหวานเกิดอย่างไร ดูมันเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ดี โรคเบาหวานเกิดได้อย่างไร โดยปกติแล้วการเกิดโรคเบาหวานนั้นจะมีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนที่ถูกสร้างมาจากตับอ่อน คือฮอร์โมนอินซูลิน โดยที่ฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นตัวนำน้ำตาลกลูโคสจากเลือดเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆ ภายในอวัยวะทั่วร่างกาย เช่นสมองตับไตหัวใจ เพื่อให้เซลล์นั้นนำกลูโคสไปใช้เป็นพลังงานในการทำงาน แต่หากกระบวนการสร้างฮอร์โมนอินซูลินเกิดมีความผิดปกติขึ้นมา สร้างอินซูลินได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือเกิดความผิดปกติบางอย่าง ที่ทำให้เซลล์ไม่สามารถนำกลูโคสไปใช้ได้ และถึงแม้ว่าจะสร้างฮอร์โมนได้ในระดับปกติ หรือที่เรียกกันว่าเซลล์ดื้อต่ออินซูลิน เมื่อความผิดปกติทั้งสองอย่างเกิดขึ้นก็จะทำให้น้ำตาลคั่งในเลือดในจำนวนที่มากทำให้เกิดความผิดปกตินั่นคือลุกลามจนกลายเป็นโรคเบาหวานในที่สุด และที่สำคัญมากๆ 10 อาการเตือนที่จะบอกว่าเรากำลังเป็นโรคเบาหวานมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเรารู้แล้วเราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูกและที่สำคัญต้องไปตรวจ หรือไปเช็คว่าอาการต่างๆเหล่านี้เรากำลังเป็นอยู่เข้าข่ายเรียกว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่อาการดังกล่าวมีอะไรบ้าง 1. อ่อนเพลียง่ายทั้งๆที่พักผ่อนเพียงพอและก็ไม่ได้เจ็บป่วย 2. ผอมลงผอมลงยังไม่ทราบสาเหตุ 3. ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ 4. หิวน้ำมากกว่าปกติ เพราะร่างกายเราสูญเสียน้ำจากการปัสสาวะบ่อย 5. ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ 6. ปวดขาปวดเข่า 7. ผิวหนังแห้งและมีอาการคัน อาจจะคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด 8. เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ 9. อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย โอ้โหหงุดหงิดง่าย 10 แผลหายช้าไม่แห้งสนิทหรือขึ้นสะเก็ดเสียทีเดียว อันนี้เป็น 10 อาการเตือนสำคัญ ซึ่งพี่ปราณเน้นและย้ำเดี๋ยวจะมีย้ำให้ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งว่ามีอาการอะไรบ้าง อย่าลืมเช็คตัวเอง เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญและที่สำคัญมากๆมากๆคือ ถ้ามีประวัติในครอบครัวหรือเป็นกรรมพันธุ์ โอกาสเรียกว่าความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมันจะมีมากขึ้น และที่สำคัญเรามาดูหัวข้อต่อไปเลยว่าใครใครและใครที่จะเสี่ยงเป็นเบาหวานบ้างมาฟังความพี่ปลาก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโรคเบาหวานเป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ฉะนั้นใครที่มีญาติสายตรงเช่นพ่อแม่พี่น้อง หรือมีคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น ที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลยหากมีทั้งพ่อและแม่เป็นโรคเบาหวาน รุ่นลูกก็จะมีความเสี่ยงถึง100% ที่สำคัญก็คือ การถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้ว พฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวันสำคัญมาก บางคนทานแต่ของหวาน บางคนนี่นั่งอยู่ตรงคอมพิวเตอร์ แล้วก็กินแต่ของหวาน กินน้ำหวาน กินของทอด กินของมัน กินแป้ง กินน้ำตาล แน่นอนโอกาสหรือความเสี่ยงที่เราจะเป็นเบาหวานนี้สูงมาก และปัจจัยใดบ้างล่ะที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานนั้นมีอยู่หลายข้อ ส่วนหนึ่งพี่ปลาก็บอกแล้วว่ามาจากปัจจัยของเรื่องพันธุกรรมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จะมาถึงเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันที่เราอาจจะไม่ทันได้ให้ความสำคัญ หรือเราดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง เรื่องของพันธุกรรมอย่างที่บอกไปในตอนแรกแล้วว่า คนที่มีครอบครัวสายต่อไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ท้องเดียวกันป่วยเป็นโรคเบาหวานเราเป็นรุ่นต่อมาก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็น นอกจากนี้เราดูเลยคนที่อ้วน และมีน้ำหนักเกิน เรียกว่าคนที่อ้วน มีน้ำหนักโตเกินจะทำให้เซลล์ของเขาดื้อต่ออินซูลิน โอกาสที่จะเกิดเป็นเบาหวานก็ต้องมีมากและมากกว่าคนอื่นแน่นอน ไม่ออกกำลังกาย โอ้โห หรือกลุ่มคนที่ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าการออกกำลังกายนั้นจะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ อีกทั้งยังช่วยให้เซลล์ต่างๆไวต่อการนำน้ำตาลไปใช้ รวมถึงยังช่วยในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วย เรื่องของเชื้อชาติ ทั้งนี้พบว่าคนในบางเชื้อชาติเป็นเบาหวานสูงกว่าคนในเชื้อชาติอื่นๆ เช่น ในคนเอเชียและคนผิวดำมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเบาหวานได้มากกว่าชาติอื่นๆ เรื่องของอายุยิ่งอายุมากขึ้น โอกาสที่จะเป็นเบาหวานก็มีมากขึ้นเป็นเงาตามตัว อาจมาจากผลกระทบจากระบบการทำงานของเซลล์ตับอ่อนเสื่อมถอยหรือขาดการออกกำลังกาย การที่มีไขมันในเลือดสูง มีความดันโลหิตสูง แน่นอน ในภาวะโรคเบาหวานถ้าเราควบคุมหรือดูแลไม่ดี สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็คือภาวะแทรกซ้อนโอ้โหและภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานมีอะไรบ้างอย่างไรบ้างพี่ปรามีคำตอบ โรคแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคเบาหวาน โรคเบาหวานนั้นถือได้ว่าเป็นโรคเรื้อรังที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงผนังหลอดเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดของเราแข็งหรือตีบ บอกเลยหากหลอดเลือดในอวัยวะส่วนใดของร่างกายแข็งหรือตีบก็จะทำให้เกิดโรคที่อวัยวะนั้นๆ ดังจะเห็นได้ว่าโรคเบาหวานเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ทุกระบบ ได้แก่ระบบประสาท ตา ไต หัวใจ และหลอดเลือด และรวมทั้งผิวหนังและช่องปากต่างๆ คราวนี้เรามาดูเลย หากกล่าวถึงโดยภาพรวมของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนั้น พี่ปลาบอกเลยแน่นอนที่เห็นชัดเจนเลย ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักลดลง หิวบ่อย บางครั้งก็มีอาการอ่อนเพลีย เนื่องมาจากการที่มีน้ำตาลในเลือดสูง แล้วลองมาดูสิว่า โอ้โห สิ่งต่างๆเหล่านี้ ในคนทั่วไปที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก่อนที่จะรับประทานอาหารเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดเขาก็จะไม่สูง โดยหลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเข้าไปแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง ก็จะมีระดับน้ำตาลในเลือดไม่เกิน 140 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่มีระดับน้ำตาลในเลือดไม่มาก อาจจะไม่แสดงการใดๆมาสำหรับการวินิจฉัยโรคเบาหวานเขาก็จะทำโดยการเจาะเลือด แล้วก็มีอาการที่เราจะพบบ่อยๆคือ คนปกติที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน มักจะไม่ลุกขึ้นมาปัสสาวะในช่วงเวลากลางดึก หรือปัสสาวะอย่างมากก็ไม่เกิน1ครั้ง ซึ่งเมื่อมีระดับน้ำตาลในกระแสเลือดที่เกินกว่า 180 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อย และเกิดการสูญเสียน้ำ อีกทั้งยังอาจพบได้ว่าปัสสาวะของตนเนี่ยมีมดตอมสังเกตเลย หลายคนมาปรึกษาพี่ปลาว่าไปเข้าห้องน้ำแล้วพอออกมาอุ๊ย ราดน้ำเรียบร้อยแล้วแต่สักพักหนึ่งมันมีกลิ่นใกล้ๆหอมๆมดจะไปตอมนั่นลักษณะของคนที่ เป็นเบาหวานต้องไปตรวจและรักษา ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานมักจะหิวน้ำบ่อย อันเนื่องมาจากต้องมีการทดแทนน้ำที่ร่างกายขับออกมาทางปัสสาวะ มีอาการอ่อนเพลียน้ำหนักโตลดลง เนื่องจากร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลที่มีอยู่ได้ จึงได้ย่อยสลายส่วนที่เป็นโปรตีนและไขมันออกมา นอกจากนี้คนไข้มักจะหิวบ่อยแล้วก็กินเก่งๆแต่ในทางตรงข้ามน้ำหนักโตกลับจะลดลงอย่างต่อเนื่อง เกิดเพราะร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ จึงมีการสลายพลังงานจากไขมันและโปรตีนจากกล้ามเนื้อแทน อาการอื่นที่อาจพบได้เช่น การติดเชื้อแผลหายช้า หรือมีอาการคันตามจุดต่างๆของร่างกาย แล้วก็เกิดอาการคันตามผิวหนัง มีการติดเชื้อราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณช่องคลอดของผู้หญิง ส่วนสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการคันอาจเกิดจากผิวที่แห้งจนเกินไป หรือมีการอักเสบของผิวหนัง การมองเห็นที่ไม่ชัดเจน สายตาพร่ามัวจนต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะมีการเปลี่ยนแปลงทางสายตา เช่น สายตาสั้น ต้อกระจก หรือมีน้ำตาลในเลือดสูง ในรายที่เกิดอาการชาตามส่วนต่างๆ ไม่มีความรู้สึก เจ็บตันแขนขา หย่อนสมรรถภาพทางเพศ อันเนื่องมาจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนาน ส่งผลให้เส้นประสาทเกิดการเสื่อมสภาพ เป็นแผลที่เท้าง่าย เพราะไม่มีความรู้สึก บางรายอาจจะเกิดอาการอาเจียน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พี่ปาพูดหมายถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้ว อันนั้นเราต้องได้รับการรักษาและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ควบคุมอาหารและออกกำลังกายที่สำคัญต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง วันนี้พี่ปลาจะย้ำเลย 10 อาการเตือนสำคัญที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วเราจะต้องรู้ไว้ อีกครั้งเดี๋ยวพี่ปลาย้ำให้ว่า 10 ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 อ่อนเพลียทั้งๆไม่ได้เจ็บป่วยเป็นโรคอะไรเลย 2. ผอมลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ 3. ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ 4. หิวน้ำมากกว่าปกติเพราะร่างกายสูญเสียน้ำจากปัสสาวะบ่อย 5. ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ 6. ปวดขาปวดเข่าโอ้โหสำคัญ 7. ผิวหนังแห้งคันและคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด 8. เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ 9. อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย 10. แผลหายช้าไม่แห้งสนิทหรือเกิดขึ้นสะเก็ดทันที อันนี้เป็น 10 อาการเตือนของโรคเบาหวานที่เมื่อเรารู้แล้วถึงตอนนี้ กลับมาถามตัวเราเองเลย เมื่อเรารู้อาการเหล่านี้แล้ว เรารู้แล้วว่าอาการเตือนมีอย่างไร กลับมาตรวจดูเช็คดูตัวเรา ถ้ามีอาการเหล่านั้น